ตำนานเล่าว่าผีบันไดขั้นที่ 13 คือเด็กประถมผู้โชคร้ายที่พลัดตกลงจากบันไดขั้นที่ 13 และคอหักตาย วิญญาณของเด็กคนนั้นจึงสิงสถิตอยู่ที่บันไดขั้นนั้น จากนั้นมาหากเด็กคนไหนพลาดเหยียบบันไดขั้นที่ 13 ก็จะถูกวิญญาณในบันไดผลักให้ตกบันไดหรือดึงเข้าไปในโลกแห่งความตายเพื่อเป็นเพื่อนเล่นของตน บางตำนานก็บอกว่าเด็กคนนั้นโดนเพื่อนแกล้งพลัดตกบันไดคอหักตายกลายเป็นวิญญาณร้าย ไม่ว่าอย่างไรก็ตามชาวญี่ปุ่นก็เชื่อว่าบันไดขั้นที่ 13 จะนำโชคร้ายมาให้ ดังนั้นเวลาเดินขึ้นบันไดชาวญี่ปุ่นบางคนก็จะนับขั้นบันไดไปด้วยเพื่อไม่ให้เผลอไปเหยียบบันไดขั้นที่ 13 โดยไม่รู้ตัว